สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องแม่หวังสิริหวัง กกอก กกอกสายแล้วนี่นะคะ เห็นไหมตะวันขึ้นโผ ขึ้นสูง ตรงต้นยาง แต่หมอกยังเหมือนเดิมค่ะ หนากว่าเดิมอีกนะคะ เดี๋ยวจะเดินมาดู ว่าหมอกเป็นยังไง มาดูฝั่งภูเหล็กไฟเห็นไหม เห็นหมอกไหมเอ่ยหมอกมันหนามาก สวัสดีบ่าวนก โอ้เห็นไหมหมอกทำไมเยอะจังเลย สายแล้วยังหมอกหนาอยู่เนาะ เห็นไหม ยังว่าอยู่ จะ7 โมงแล้ว ตะวันขึ้นพ้น ปลายยางแล้วยัง
7:38 7:38ครับ อีกแค่22 นาทีครับ ถึงนาฬิกาครับ22 นาทีครับ กันครับ
ดูนะคะดูหมอก ดูหมอกภูเหล็กไฟ สายแล้วหมอกก็ยังหนา ยิ่งหนากว่าเก่าค่ะ มาดูบอนของพอลลี่ดีกว่า บอนสี นี่ก็ร้านป้าซอ ป้าซอก็ไม่อยู่ ดูหมอก ก็จะประมาณนี้นะคะ